สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Tonehub นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับ Saito Guitar เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วเราก็จะมาดูด้วยว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะครับผม เดี๋ยวมันก็จะมีเพิ่มมีพี่แม่รุ่นแม่งอยู่ตรงนี้แม่งไม่เห็น Tonehub แม่งตาบอด เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงแบรนด์ไซโตะคร่าวๆกันก่อนนะครับ แบรนด์ไซโตะเนี่ยก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ โดยมาซากิไซโตะนะครับ ก่อตั้งขึ้นมาในปี เก้าหนึ่ง เหมือนเขาทำเป็น Repair Shop หลังจากนั้นเนี่ย ยี่สิบ ปีต่อมาเนี่ยในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่มาซากิไซโตะเขาสั่งสมประสบการณ์มาแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มทำปิกอัพกีตาร์ก่อนนะครับ ชื่อเซโทน จุดเด่นของมันคือเขาบอกว่ามันเป็นปิกอัพทำโดยการใช้ hand winding จนกระทั่งปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนจาก Saito Repair Shop เนี่ยเปลี่ยนเป็น Saito Guitar Manufacturer นะก็เปลี่ยนจากร้านซ่อมเป็นร้านทำกีตาร์เลย รู้สึกรุ่นแรกที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยจะเป็น M Series ซึ่งเราไม่มีในวันนี้นะครับ เพราะวันนี้เราจะอยู่กับ S Series เดี๋ยวเคสไว้ก่อนนะฮะเออนี่ครับเคสไซโตะนะฮะสายสะพายนี่จะซ่อนอยู่ด้านหลังซิปตรงนี้นะฮะก็แกะซิปออกมามันไม่มีสายสะพายรูดรูดซิปแตก <laughs> เอารูดเก็บไม่ได้เหรอรูดเก็บไม่ได้รูดเก็บไงผมเดาว่าเขาคงให้พับเข้าไปด้านใต้แบบนี้จะได้เก็บได้เนี่ยไอ้นี่แผ่นนี้เพราะว่าไอ้แผ่นด้านล่างเนี่ยมันตัดมันเป็นครึ่งวงกลมใช่ไหมแผ่นรองหลังล่างเนี่ยเขาให้พับเพื่อให้มันนิ่มๆลองไปถึงด้านล่างได้เลย กระเป๋าเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสไตล์เหมือนแบบเป็น pad case อะครับเป็นเคสกระเป๋าแต่ว่าบุโฟมข้างในนะครับซึ่งโฟมเนี่ยค่อนข้างหนาอยู่นะฮะนี่หนาประมาณเท่านี้เลยโฟมเดี๋ยวเราจะพูดถึงที่เก็บของจากด้านล่างก่อนแล้วกันนะฮะด้านล่างข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรกระเป๋าแบบสามชั้นใช่ไหมสามซิปสามรู <laughs> มีรูแรกนะฮะเป็นสามช่องเออสามช่องนะก็จะมีช่องแรกเนี่ยช่องเล็กสุดนะอันนี้เอาไว้เก็บอะไรสายกีตงสายกีตาร์อะไรประมาณนี้แหละสายสำรองซองเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีชั้นกลางเออชั้นกลางนี่ก็จะมีตะข่าย <laughs> ตะข่ายยังยืดอันนี้อะไรเก็บปิ๊กเก็บอะไรพวกนี้เหรอเออเก็บอะไรก็เก็บไปเถอะ <laughs> นะแล้วก็มีชั้นในสุดนะอันนี้จะเป็นชั้นใหญ่สุดแล้วก็มาถึงด้านบนนะฮะชั้นหน้าก็ด้านบนก็เป็นสองชั้นนะครับชั้นหน้าเป็นชั้นเล็กสุดอันนี้อะไรโอ้โหเล็กมากเอามือใส่เกือบได้ไซส์ประมาณมือเราก็เก็บปิ๊กเก็บอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ชั้นนี้อ้าวอ้าวมีมีมีใบมีใบนี่นี่แถมมาให้เป็น tremolo bar กับอ่าหกเหลี่ยมด้านในเปิดออกมา กีตาร์หาย <laughs> ล้อเล่นเอาออกมาไว้แล้ว ตัดต่อ ด้านในเปิดออกมานะครับก็ อ่าเป็นแบบล็อกหัว ล็อกคอไม่ล็อกหัว โฟมมันค่อนข้างหนาโอเคเลย ก็ประมาณนี้ครับ กระเป๋าค่อนข้างพรีเมียมนะ โอเค กระเป๋าเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวกีตาร์ ขอบอกก่อนเลยได้ไหม feeling ก่อนเลย ไม่รู้เคลือบอะไร แต่มันเนียนมากเลยนะ ความรู้สึกแบบมันเนียนมาก แล้วก็มันทำให้โทนสีเนี่ยมันจะออกแบบเขาเรียกว่าอะไร fade หน่อย เดี๋ยวตรงนี้เราจะไปพูดพูดถึงจุดนี้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากของของไซโตะนะว่าสีที่เขาทำออกมา finishing เนี่ยมันจะออกมาประมาณนี้เกือบทุกตัวเลย วันนี้เราจะมาอยู่กับสี Navy Blue สีเดียวกับอันนี้เลยนะ มือกีตาร์ของ Bowkylion นะซึ่งทาง Iguitar เนี่ยได้บอกกับผมว่าเป็นหนึ่งในสีที่ขายดีที่สุดเลย body ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไม้ alder คอเนี่ยจะเป็นเมเปิลนะครับผม fingerboard เป็นเมเปิล neck joint เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันอยู่ด้านใต้ คือ
Neck joint ของไซโตะเนี่ยจะมีน็อตตัวเมียฝังอยู่นะครับทำให้เวลาขันเข้าขันออกเนี่ยมันไม่กินเนื้อไม้
อะไหล่เนี่ยจะใช้ของ Gotoh ห้าหนึ่งศูนย์ รุ่น ห้าหนึ่งศูนย์ เลย tuner เป็นรุ่น locking ด้วย สวิตช์ห้าทางเหมือน Strat ทั่วไป หนึ่ง volume สอง โทน จุดพิเศษคือโทนตัวนี้นะครับ เป็น push push knob ผมว่าเขาเข้าใจคิดนะที่ใช้เป็น push push แล้วไม่ใช้ push pull knob สไตล์แบบ hat พวกนี้ครับ ถ้าเราใช้ push pull เนี่ย จังหวะที่เรา pull มันออกเนี่ย มันมีโอกาสเยอะมากที่จะ pull ออกมาทั้ง knob และ knob มันติดมือออกมาเลย ซึ่งไอ้ push push ตัวนี้เนี่ย มันคือการตัดคอย humbucker นะครับ truss rod นะครับผมจะใช้เป็น truss rod ที่ขันจากด้านในของ body บางคนเขาก็เคลมว่ามันดีกว่ามัน setup ง่ายกว่า ผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้ setup เอง เอาเวลาขัน truss rod จากตรงนี้เนี่ยคือคือผมทำให้ดูก็เนี่ยมันแหวกเงี้ยคุณก็ขันได้ใช่ไหมแต่ถ้าขันจากตรงหัวเนี่ยมันแหวกไม่ได้มันตึง setup ง่ายกว่า ก็ก็ถูกของมันนะครับ fret เนี่ยจะเป็นนิกเกิลนะครับ ไม่ใช่สแตนเลสคออารมณ์ประมาณ C shape ที่ไม่ได้ใหญ่เกินเป็นค่อนข้างจะ standard C shape คือแบบส่วนตัวเราชอบนะ พอดีมือมากเลยสำหรับมือเล็กๆแบบผมนะกำแล้วแบบพอดีเป๊ะ แล้วก็ มาถึงจุดที่ไม่อยากพูดมากที่สุด Headstock Style ปืนฉีดน้ำของไซโตะนะครับ ซึ่งเป็นจุด signature ของเขา ผมชอบตรงนี้มากเลย ไอ้เรื่องปกเสื้อ เหมือนไหมเหมือนปกเสื้อไหมอ๋อมันเป็นแบบปากกามาขีดให้มันเป็นแบบรูปสวยๆแล้วเปล่าครับ ถ้ามองด้านข้างเนี่ยครับ มันจะเห็นว่าไอ้ปกเสื้อตรงนี้จริง ๆ แล้วมันคือ fingerboard นะ เป็นเป็นไม้อีกชิ้นหนึ่งเลยนะ เขาเอามาคั่นระหว่าง neck กับ fingerboard นะฮะ เอาง่ายๆว่าคือถ้าถ้ามันเป็นแซนด์วิชแฮมอย่างเงี้ยไอไอไม้ rosewood หรืออะไรเนี่ยที่เอามาซ่อนเนี่ยมันเหมือนกับก็เป็นแฮม Side dot lume inlay นะครับ แต่ว่า inlay เนี่ยเป็น
เซลลูลอยด์
Spec อิเล็กทรอนิกเนี่ย อันนี้จะใช้ Pick Up Seitone ตัว Neck กับตัว Middle เนี่ยจะใช้เป็นรุ่น Growl ของ Seitone Growl ที่แปลว่าคำรามอูอา ปิกอัพกลางเนี่ยจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู อาร์ พี มาแล้วนะครับ คือ Reverse Y Reverse Polarity คือก่อนหน้านี้ทางไซโตะเขาไม่ได้ใส่ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ พี มาให้ตรงปิกอัพกลางนะครับเขากลัวว่าเสียงมันจะเปลี่ยน ตอนที่เขาใช้อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้จี่ ถึงกับขั้นเป็นปัญหานะครับ คือมาลมแบบว่ามาอยู่เมืองไทยแล้วทำไมมันจี่วะอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้เขายอมแล้วครับ ก็คือไซโตะเนี่ยใส่ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ พี ปิกอัพกลางมาแล้ว ก็คือคุณสามารถผสมแก๊กแล้วมันไม่จี่ จากที่ผมไปดู Spec ปิกอัพเนี่ยในเว็บไซต์เข้ามาเนี่ยปิกอัพชุดนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างแรง เป็น Alnico ไฟว์ จุดเด่นคือการ winding ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ plain enamel เขาใช้ Formwa Formwa เนี่ยกับ enamel เนี่ยต่างกันยังไงก็คือเป็นการ coating ของสายทองแดงที่ต่างกัน อย่างตัวนี้ใช้เป็น heavy Formwa ก็คือเคลือบสองชั้นนะทำให้ฉนวนนะครับมันหนา ทีนี้มันหมายความว่ายังไงว่าไอ้ไอ้หนากว่าไม่หนากว่า ก็คือเราคิดแบบนี้ครับว่าสมมุติในทองแดงเกรดเดียวกันนะครับ แล้วฉนวนมันหนากว่า มันทำให้เวลาเราพันปิกอัพอะครับทองแดงข้างในเวลามันมันพันเข้าไปมันก็อยู่ห่างกัน พอทองแดงมันอยู่ห่างกันเนี่ยสิ่งที่มันได้ก็คือว่า capacitance ของปิกอัพเนี่ยมันจะน้อยกว่า พอมันน้อยกว่าเนี่ยมันก็จะไปมีผลในเรื่องความชัดของปิกอัพบ้าง แต่ได้ยินมากได้ยินน้อยก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ผมรู้อย่างหนึ่งนะครับใช้ Heavy Formwa เนี่ยผ่านพรบวินเทจ ส่วนไอตัวหลังเนี่ย Ball Up เนี่ยก็เป็น Alnico ห้าเหมือนกัน แต่รู้สึกจะใช้ Plain Enamel นะตัวนี้ เวลาไซโตะเขาเขียนชื่อรุ่นชื่ออะไรพวกนี้ครับไว้ในเว็บไซต์หรืออะไรเนี่ยอ่ามันมีวิธีอ่านอยู่นะ อย่างตัวนี้มันเขียนว่า เอส หก สอง สอง ซี เอส เนี่ย S เนี่ยก็คือ Series นะครับ อย่าง S Series เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ทำปล่อยออกมาในปี สองพันสิบเจ็ด ก็ไปไปมากลายเป็นรุ่นเรือธงของไซโตะไปเลยนะครับ เอส หก สอง สอง เนี่ยหกตัวแรกเนี่ยเลขตัวแรกเนี่ยหมายถึงจำนวนสาย เอส หก ก็คือ หก สาย สองสอง เนี่ยคือจำนวน fret แล้วก็ตามด้วย ซี เอส นะ ซี เอส ก็น่าจะย่อมาจาก Classic Strat นั่งดูกันได้ในเว็บไซต์ว่าแบบอ้อไอ S Series ของเขาเนี่ยมันมีจำนวน fret จำนวนสาย แล้วก็ไอโค้ดด้านหลังเนี่ยซึ่งซึ่งบ่งบอกถึงว่าทรงของเขา shape ของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยววันหลังเราได้รุ่นอื่นมารีวิวเนี่ยเราจะ มานั่ง refer กันได้ เดี๋ยว เรามาลองเสียงกันดีกว่า ผมจะทำแบบเดิมก็คือเสียบไซโตตัวนี้ direct เข้าไปที่ Quad Cortex เลย แอม clean จะใช้เป็นตัว Mesa Boogie Lonestar นะครับ เดี๋ยวแอมเสียงแตกผมคิดว่า ใช้ Marshall ก็ได้นะคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวลองลดโทนหน่อยนะ อันนี้โทนอยู่ประมาณเบอร์เบอร์เจ็ดนะ ถ้าลดไปสักเบอร์ห้า เบอร์สิบนะ ผมชอบราวๆเบอร์แปดโทนปิกอัพโทนตัวนี้ จากนั้นเนี่ยครับมาแก๊กผสมนะฮะ ตัว neck กับตัวกลางครับโทนตัวนี้จะคุมคู่หน้านะครับ คู่ neck กับคู่กลาง เดี๋ยวขอเอา delay ปิดไปเลยแล้วกัน ลงโทนลดโทนลงเออ ลดแหลมดีกว่า ว่าแก๊กผสมค่อนข้างมีความแบบแข็งแข็งย่านแหลมหน่อยนะย่านแหลมมันดีไซน์ออกมาค่อนข้างแบบแผดๆนิดนึงแต่ว่าเล่น single note เนี่ยผมว่าเพราะพวกโน้ตเดี่ยวๆนะฮะต่อมาปิกอัพกลางครับ ก่อนที่จะไปลงลองแก๊กกลางกับตัว bridge เนี่ยผมว่าเราข้ามมาที่แก๊ก bridge ก่อนดีกว่านะครับเพื่อเราจะได้ฟัง character ของตัวนี้กับตัวนี้แล้วเราค่อยไปฟังว่าเวลาผสมกันเนี่ยมันเป็นยังไง ผมว่าตัดคอยแล้ว output ไม่ได้หายแบบเยอะนะแบบยังฟังได้ แล้วก็มาที่แก๊กผสมนะฮะจะลองผสมแบบ full humbucker ก่อน full ผสมแบบ full humbucker ก็คือว่ามันใช้ humbucker เนี่ยครับเราก็จับไปต่อขนานกับตัวกลางเลยก็คือสามคอยเปิดอยู่นะครับถ้าไม่มี noise gate หรืออะไรมันอาจจะจีนะครับ ผมชอบชอบทั้งสองอันเลยทั้งใช้แบบเป็น humbucker ทั้งตัดคอยนะมันมันจะรู้สึกว่า ย่านแหลมของมันเนี่ยค่อนข้างจะ คงสภาพเหมือนเดิมนะก็คือว่าแบบมีเสียง bite เสียงกัดของของ pick เนี่ยกระแทกกับสาย คงอยู่ในสภาพเดิมไม่ว่าจะเป็นตัดคอยหรือไม่ตัดคอยนะ อยู่เหมือนเดิมต่างกันแค่ย่านเบสมันหายไป ผมลองนั่งคิดอยู่ว่าคือ Super Strat เนี่ยพอเราพูดถึง Super Strat ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีเป็นหมื่นเป็นหมื่นแบรนด์ที่ทำออกมา get ไหมแบบแบรนด์ custom house make house อะไรก็ต้องมี Super Strat ซึ่งพูดถึงในราคาพรีเมียมนะเจ็ดหมื่นอะไรประมาณนี้ซึ่งไอตัวนี้ก็ เจ็ดหมื่น ผมกำลังนั่งคิดว่าไอ Saito เนี่ยมัน stand out ออกมายังไงจากแบรนด์อื่น รูปร่างหน้าตาแน่นอนอยู่แล้วนะ finishing กับหัวกีตาร์แล้วก็ไอ้ปกตรงนี้ด้วย จริงๆ ผมชอบมากเลยปกเสื้อของมันเนี่ย ก็ finishing งานสีเนี่ยก็ค่อนข้างจะรู้สึกอย่างที่ผมบอกไปว่าแบบ feeling ตอนจับขึ้นมามันค่อนข้างจะรู้สึกว่ามัน unique เพราะว่ามันอาจจะหาจากแบรนด์อื่นได้ แต่ก็ไม่เยอะนะ คนที่จะมาทำ feeling สัมผัสแบบของ body อารมณ์ประมาณนี้ครับ ก็ต้องไปลองดูด้วยตัวเองนะบางคนอาจจะคิดว่ามันลื่นไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำ body แบบนี้แล้วมันทำให้ stand out มากก็คือเรื่องโทนสี ถ้าใครไปดู color palette ของ Saito เนี่ยจะรู้ว่าสีของเขาเนี่ยถ่ายมาพร้อมกับ finishing ของเขามันมันค่อนข้างจะฉูดฉาด ฉูดฉาดหมายถึงว่าไม่ใช่แบบแดงแป๊ดหรืออะไรประมาณนั้นจะฉูดฉาดหมายถึงว่าแบบมันฉีกจากแบรนด์อื่น มันผ่าเรา เรื่องเสียงอ่ะผมว่าผมชอบอย่างหนึ่งก็คือตรงที่พูดไปเกี่ยวกับ bridge pickup ก็คือมันตัดคอยแล้วมันไม่ค่อยรู้สึกวูบมันมันแค่รู้สึกว่าโอเคเนี่ย pickup bridge เนี่ย sound เป็นแบบนี้นะ พอคุณตัดคอยเนี่ยมันเหมือนกับมันแค่ slope ย่านเบสเหมือนตัดย่านเบสออกไป แล้ว pick up ไม่ว่าจะเล่น single coil หรือ humbucker คุณมันรู้สึกว่าแบบอ๋อมันเป็น pick up ตัวเดิมนะมันมันจะต่างจากบางแบรนด์ที่เวลามันตัดคอยปุ๊บมันเอาย่านกลางออกไปด้วย คือมันเอาย่านกลางออกไป มันหมายความว่ามันเอา character ส่วนใหญ่ของความเป็นกีตาร์ตัวนั้นที่คุณเล่นอยู่ออกไปนะแล้วถ้าแบบแบรนด์ไหนที่แบบพอมันตัดคอยแล้วมันตัดไปถึงย่านกลางเนี่ย ตั้งแต่ย่านพวกแบบสี่ห้าร้อยอ่ะ ถ้ามันหายไปมันจะรู้สึกว่าแบบอ๋อมันไม่ใช่ว่ะ มันตัดคอยแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม แต่ตัวนี้ตัดคอยแล้วมันรู้สึกว่ามันแค่อวบกับมันแค่แบบเอาความอวบออกทำให้มันรู้สึกเป็น single coil มากขึ้น แล้วพอคุณเอามาใส่ในแก๊กผสมเนี่ยมันมันยิ่งเห็นชัดเลยว่าแม่ง sound เดิมอะตัดคอยไม่ตัดคอยมันคือ sound เดิม แต่แค่คุณชอบแบบให้มันอวบ หรือคุณชอบแบบให้มันไม่อวบล่ะ อีกอย่างหนึ่งคือ pick up neck ค่อนข้างเล่นสนุกไอ้ pick up neck เนี่ยผมรู้สึกมันคล้ายๆกับไอ้ตัว Suhr ที่เราผมเคยรีวิวไปที่มันติด pick up เอ็ม แอล หลายปีแล้วอะแต่มันเป็นความรู้สึกนั้นกลับมาแต่เล่นไปเล่นมาสักพักแบบเออมันมันค่อนข้างตอบสนองดีนะ Pick up neck อะ Pick up neck มันรู้สึกว่าอ๋อมันก็ดีนะ ดีสมราคากีตาร์เจ็ดหมื่นนะ แต่พอใส่เสียงแตกเข้าไปโดยเฉพาะตอนที่เล่นไอ้ Hi-gain กับแอม Hi-gain เนี่ย มันรู้สึกว่าเล่นแล้วแบบโอ้ยัน low ก็มี ยันกลางก็มี ยัน high ก็มี เราก็ยังมีความเป็น single coil มี clarity มีความชัด มีความ ครบครันในการเล่นอยู่ ใครสนใจก็ติดต่อทาง Iguitar ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าสเปคเนี้ยน่าจะอยู่ที่ราวๆหกหมื่นเก้า เจ็ดหมื่นแล้วกันตีตีเลขกลมๆให้ผมจำเลขไม่ได้ อย่างที่ผมบอกไปขั้นต้นว่า อ่าคุณสามารถ custom Spec อย่างอื่นเองได้นะครับ อย่างเช่นอะไหล่อย่างเช่นสีกีตาร์อย่างเช่นไม้ neck แล้วก็บางอย่างก็เพิ่มเงิน นะครับ อย่างอย่างอะไหล่เปลี่ยนเป็นสีดำก็รู้สึกเพิ่มเงิน อะไรสีทองไม่มี รุ่นนี้เขาไม่ให้ทำอะไรสีทองรู้ป่ะ เดี๋ยวโทนสีมัน หรือลองเข้าไปดูนี่ก่อนก็ได้ครับ ในเว็บ Saito เนี่ย มันจะมี ชีตให้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะครับชีตให้ว่าเราสามารถเปลี่ยนอะไรได้บ้างเขาก็จะให้เราติ๊ก ซึ่งมันเป็นใบเดียวกับที่ทาง Iguitar ใช้แล้วติ๊กติ๊กติ๊กว่าแบบจะเอาอะไรจะเอาอะไร ก็ประมาณนี้ครับกับ Saito Guitar นะครับ อันนี้รุ่น S หกสองสอง ซี เอส แล้วก็ฝากช่อง Tonehub นะครับ ใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ